วันนี้ครับเราพาไปดูครับกับงาน Porsche Museum Race Born นะครับซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่ Curvis Stand นะครับสุขุมวิทนะไม่มีอะไรมากครับรถเนี่ยที่เขาอยากจะให้เรามาชมเนี่ยคันนี้เป็นรถที่หายากมากๆก็คือ Porsche เก้าห้าหก คันนี้เลยมาถึงเนี่ยบอกเลยบรรยากาศดีมากๆนะฮะแล้วก็เปิดตัวเปิดผ้ากันรถคันนี้ต้องบอกเป็นรถแข่งเป็นรถแชมป์เลอมังนะครับปีแปดสามเนี่ยนะฮะซึ่งบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยแรงมากๆแล้วก็เป็นเจ้าของสถิตินัวบวกริงนะครับที่ยาวนานมาสามสิบกว่าปีนะที่วิ่งอยู่ที่เวลา หกจุดหนึ่งหนึ่ง ก็เรียกว่าไม่ใช่รถที่แบบหาดูกันได้ง่ายๆและคันนี้เป็นคันจริงนะครับวิ่งสามร้อยกว่าตั้งแต่ปีแปดสามมาคิดดูดิรถคันนี้นี่แล้วก็ที่สำคัญนะเทคโนโลยีเขาเนี่ยจะเรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของเกียร์ พี ซี เค ก็ได้นะครับในในเกียร์แบบนี้ของ Porsche นะครับซึ่งรถแบบนี้จริงๆตัวผมก็มีนะผมชอบรถทรงนี้นะก็เก็บไว้หลายคันนะตอนที่ไปนัวบวกพิงเนี่ยผมก็ซื้อเจ้ารถโมเดลรถรุ่นนี้เนี่ยมาเก็บเก็บไว้นะชอบมากซึ่งในงานเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากเราจะได้เห็นรถเจ้า Porsche เก้าห้าหก คันนี้แล้วเนี่ยโอ้ยังมีรถจอดโชว์สวยๆนะครับนี่เป็นไงคันนี้ก็สวยนี่เป็นไงคันนี้ จี ที สาม อาร์ เอส โอ้โหหล่อๆแล้วภายในงานภายในร้านเนี่ยเขาก็จะมีแบบนี่ดูของที่ระลึกใครชอบเป็นแฟนพันธุ์แท้พอร์ชดูโมเดลแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นเลยของที่ระลึกนี่โอ้โหละลานตามากนะครับราคาก็เรียกว่าซื้อตรงนี้มีส่วนลดด้วยนะใครที่ชอบสะสมเอาง่ายๆใครที่รักปอร์เช่นะครับจะใช้พอร์ชหรือไม่ได้ใช้พอร์ชนะผมอยากให้แวะมาผมอยากให้แวะมาตรงนี้ด้านนอกเนี่ยคุณเลี้ยวเข้ามาเอารถมาจอดเนี่ยถ่ายรูปสวยๆได้อีกเนี่ยอย่างที่ผมเลี้ยวเข้ามาเนี่ยคุณสามารถนี่เห็นไหมโอ้โหมาถ่ายรูปสวยๆจอดรถเท่ๆนะครับบรรยากาศนี่โอ้โหสวยมากซึ่งงานเนี่ยบอกเลยนะเริ่มนะมีตั้งแต่วันที่สามสิบเป็นต้นไปนะอันนี้เขาเรียกเป็นรอบพิเศษนะที่ผมมาเนี่ยเขาเรียนเชิญมาเนี่ยมาชมก่อนต้องบอกเลยนะเริ่มกันแต่วันที่สามสิบไปจนถึงสิ้นปีรถคันนี้ตัวเป็นๆเนี่ยจอดอยู่จนถึงสิ้นปีนะครับใครอยากเห็นรถแข่งเลอมังแชมป์ระดับแชมป์โลกก็มาชมคันจริงๆตัวเป็นๆจอดให้คุณได้ดูได้รูปได้คลำตรงนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกในบรรยากาศในงานนี่โหเปิดตรงเปิดตัวกันอลังการมากนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับแต่ละท่านมาเนี่ยโอ้โหอธิบายกันนะครับผมก็นั่งฟังเป็นนักเรียนเลยนะฮะฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนะก็ต้องบอกแบบนี้นะแต่ไอเราก็สายพอสนะครับก็ต้องยืนยิ้มปรบมือกันหน่อยนะฮะต้องยืนยิ้มปรบมือกันหน่อยอาหารอร่อยไวน์อร่อยด้วยข้าวก็อร่อยขนมก็อร่อยก็ฝากด้วยแนะนำกันนะครับวันนี้ได้เกียรติได้มาร่วมงานนะครับแล้วใครอยากจะเห็นคันนี้รถเหล่านี้สถานที่สวยๆแบบนี้นะครับเจอกันในงานนะครับ Porsche Museum Race Born Curvis Stand สุขุมวิทแวะมาได้เลยกด search ปุ๊บเจอเลยเขาบอกว่าร้านนี้เปิดตั้งแต่เช้านะตั้งแต่เก้าโมงครึ่งมั้งไปจนถึงเกือบสี่ทุ่มนะครับอ่ะลองแวะมาดูลองแวะมาดูครับงานรถมีชมไปถึงสิ้นปีสวยมากๆ